เซตศูนย์ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ ฝั่งซ้ายคือหลัก ฝั่งซ้ายคือหลัก ฝั่งขวาคือหลักหน่วย เซตศูนย์ หนึ่ง สองสามสี่และห้า หกเจ็ดแปดเก้าและ สิบไหนขอดูสิบนะคะ ฝั่งนี้เป็นหลัก สิบยกขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะ หลักหน่วยยกขึ้นมา เป็นศูนย์เซตศูนย์ นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าและ สิบ ไหน สิบฝั่งนี้ต้องเป็นเลขศูนย์ด้วยนะคะ อ่าหลักหน่วยต้องเป็นศูนย์ อ่ะเซตศูนย์
เจ็ด
นับมาอีกหนึ่งรอบมีเพื่อนบางคนยังทำไม่เป็น เซตศูนย์
เจ็ด
นับหนึ่งถึงสิบอ่ะหนึ่ง
สองสาม
สี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบอ่า Clap your hand มีใครยังงงไหมเอ่ยไปฝึกทำที่บ้านด้วยนะคะ